สวัสดีครับทุกคนจะพาไปรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์เรดโบน คูนฮาวนด์กัน เรดโบน คูนฮาวนด์เป็นสุนัขนักล่าพันธุ์อเมริกันที่โด่งดังจากขนสีแดงเข้มข้นครับ พวกมันได้รับการฝึกฝนมาเพื่อล่าสัตว์ขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ครับ เช่น แรคคูน พอสซัม หรือว่ากระรอกครับ แต่ก็สามารถจัดการกับสัตว์ป่าขนาดใหญ่ได้ เช่น หมี และก็สิงโตภูเขาได้เช่นกันครับ เราไปดูประวัติคร่าวๆกัน เรดโบน คูนฮาวนด์มีต้นกำเนิดจากภาคใต้ของสหรัฐอเมริกาครับ ก่อนสงครามกลางเมือง สายพันธุ์นี้สืบเชื้อสายมาจากสุนัขล่าจิ้งจอก ที่ถูกนำเข้ามาจากผู้อพยพจากสกอตแลนด์ครับ เรดโบน คูนฮาวนด์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ คือขนสีแดงเข้มหรือว่าสีเกาลัด มีสีขาวบนอุ้งเท้าแล้วก็หน้าอก เรดโบน คูนฮาวนด์มีจมูกที่เย็นครับ หมายความว่าพวกมันสามารถติดตามกลิ่นได้ยาวนานกว่าสุนัขสายพันธุ์อื่นครับ เรดโบน คูนฮาวนด์ได้รับการฝึกฝนให้ไล่ล่าสัตว์ และก็กดดันให้มันขึ้นต้นไม้ จากนั้นนักล่าก็จะจัดการกับสัตว์ตัวนั้นเองครับ เรดโบน คูนฮาวนด์นั้นได้รับการยอมรับจาก United Kennel Club หรือว่า ยู เค ซี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ครับ และได้รับการรับรองจาก American Kennel Club หรือว่า เอ เค ซี ในปี สองพันสิบ ครับ เรดโบน คูนฮาวนด์เป็นที่รู้จักกันดีจากนวนิยายเด็กเรื่อง Where the Red Fern Grows โดยวิลสัน ลอลส์ ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ เราไปดูลักษณะและก็นิสัยกัน เพศผู้นั้นสูง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด นิ้ว เพศเมียนั้นสูง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก นิ้ว ส่วนน้ำหนักเพศผู้อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปอนด์ เพศเมียอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ปอนด์ครับ ขนนั้นสั้น หนาแน่น สีแดงเข้มหรือว่าสีเกาลัด นิสัยนั้นฉลาด กระตือรือร้น กล้าหาญ ใจดี รักเด็ก ส่วนการดูแลนั้น เรดโบน คูนฮาวนด์ต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควรเดินเล่น วิ่งเล่น หรือว่าเล่นกีฬาอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงครับ เรดโบน คูนฮาวนด์ฉลาด แต่ก็ดื้อรั้น จำเป็นต้องฝึกฝนอย่างอดทน และก็สม่ำเสมอ แปรงขนสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อกำจัดขนที่ตายแล้ว และก็ป้องกันขนพันกันครับ อาบน้ำให้เรดโบน คูนฮาวนด์เมื่อจำเป็นเท่านั้น ควรให้อาหารสุนัขคุณภาพสูงที่มีโปรตีนเพียงพอ ปริมาณอาหารนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของระดับกิจกรรม และก็อายุของสุนัขครับ เรดโบน คูนฮาวนด์นั้นโดยทั่วไปก็มีสุขภาพแข็งแรงครับ แต่ก็มีโรคบางอย่างที่อาจจะเป็นได้ เช่น โรคสะโพกหลุด โรคข้อสะโพกที่พบได้บ่อยในสุนัขพันธุ์ใหญ่ครับ ภาวะต่อมไทรอยด์ต่ำ ภาวะที่ต่อมไทรอยด์นั้นผลิตฮอร์โมนไม่เพียงพอครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ เรดโบน คูนฮาวนด์ แต่ถ้าใครชอบสุนัขสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ